ข้อเสียของการพูดเสียงดังฟังชัดแบบมั่นใจ เอาแล้วการพูดเสียงดังมันมีข้อเสียยังไงคะ มันฟังแล้วหนวกหูน่ารำคาญหรือเปล่า แต่ว่าเราก็ถูกสอนให้ต้องพูดเสียงดังฟังชัดกันมาตั้งแต่เด็กๆแล้วใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์อะไรก็มักจะจบลงที่การขายสินค้าขายของ หรือการไลฟ์สดเพื่อขายของนั่นแหละนะคะเราอาจจะคิดว่าการพูดเสียงดัง หรือพูดตะโกนให้ดังมากที่สุด มันเร้าใจทำให้คนอยากซื้อสินค้าของเรา นั่นคือความคิดความเชื่อของเรา แต่ไม่มีอะไรการันตีค่ะ ในทางตรงข้ามการใช้เสียงพูดที่ดังเกินไป มันมีโอกาสที่จะทำให้คนรำคาญ สนใจเราน้อยลงและเลิกติดตามเราหรือเปล่า ในขณะที่คู่แข่งของเราช่องอื่นๆ อาจจะไม่ได้ใช้เสียงดัง แต่ใช้การพูดที่มีลีลาน่าสนใจ ใช้น้ำเสียงที่ฟังแล้วอาจจะเคลิบเคลิ้มยิ่งพูดก็ยิ่งสร้างมูลค่าให้สินค้าได้มากขึ้นอีก อาจจะใช้เสียงระดับดังปานกลางแต่สร้างความน่าเชื่อถือ นี่คือสิ่งที่เราเปรียบเทียบได้ และการพูดเสียงดังมันจะมีข้อเสียได้ยังไง คลิปนี้รวบรวมมาให้แล้ว ถ้าดูจบแล้วคุณอาจจะเปลี่ยนความคิดไปเลย และปรับการใช้เสียงในระดับดังระเบิดระเบ้อให้ดังในระดับพอดีก็ได้ ข้อเสียข้อแรก การพูดเสียงดังแน่นอนมันเหนื่อยค่ะ เพราะเราใช้พลังเยอะนะ ใช้พลังตลอดเวลา ยิ่งพูดยาวก็ยิ่งเหนื่อย ข้อสองถ้าเราเริ่มต้นเปิดตัวด้วยการใช้เสียงพูดดังๆ สิ่งนี้มันกลายเป็น character ของเราไปแล้ว ก้าวไปแล้วถอยลำบากแล้วค่ะ ดังนั้นเริ่มต้นด้วยเสียงดัง เราก็ต้องพูดเสียงดังไปตลอด ถ้าเราจะปรับการใช้เสียงให้เบาลง เราอาจจะมั่นใจน้อยลงก็ได้ หรือกลัวว่าคนที่ติดตามช่องของเราแปลกใจว่าเอ๊ะทำไมอยู่ดีๆพูดเสียงเบาๆล่ะ แต่ที่จริงแล้วถ้าต้องการจะปรับเราปรับได้นะคะ ค่อยๆลดลงมานั่นเองนะ ข้อเสียข้อที่สามการใช้เสียงดังมากเกินไปมันยากต่อการใช้เสียงสูงต่ำ ยากต่อการสร้างสำเนียงลีลาการพูดที่มันอาจจะน่าสนใจมากขึ้น แทนที่จะอัดเสียงดังๆไป เหมือนเสียงเป่าแตรค่ะปูน เสียงเป่าแตรเราได้ยินแล้วเป็นไง เสียงแตรดังๆ กระตุ้นให้เราสนใจได้ แต่เราก็อาจจะตกใจได้เหมือนกัน ไม่ได้รื่นรม ไม่ได้รื่นหูเลยนะคะ การพูดเสียงดังมันจะติดเป็นนิสัยนะและมันจะแก้ยากขึ้นในคอนเทนต์อื่นๆเรื่องต่อๆไป ซึ่งมันอาจจะไม่เหมาะกับการใช้เสียงดังก็ได้นะหรือสินค้าบางตัวเนี่ยเราต้องค่อยๆอธิบายประสิทธิภาพของมันคุณสมบัติของมันนะคะ ซึ่งมีสินค้าหลายตัวทีเดียวที่ไม่เหมาะกับการใช้เสียงดังๆ เพราะฉะนั้นใช้เสียงดังมันจะติดเป็นนิสัยนะคะ คิดบ้างไหมคะว่าพฤติกรรมผู้บริโภคลูกค้าที่ตามช่องของเราก็มักจะลดเสียงปิดเสียงทันทีที่เปิดดูคลิปของเรา หมายความว่าอะไรเราพูดเสียงดังเกินไปนะคะ และถ้าไม่ใช่การไลฟ์สดนะ เป็นการดูย้อนหลังล่ะ ดีไม่ดีเขาอาจจะลากสไลด์ไปอย่างเร็วๆเลย เพราะอะไร เพราะเขาทนแสบแก้วหูไม่ได้ ทนฟังเสียงดังๆของเราไม่ได้นั่นเองค่ะ ถ้าคิดไปยาวๆ ยอดการติดตามอาจจะน้อยลงก็ได้ เพราะอย่าลืมนะ เขาจะไปเจอช่องที่ขายสินค้าคล้ายๆคุณนะคะ แต่เขาไม่ได้พูดเสียงดังน่ารำคาญไง ข้อเสียต่อมาการใช้เสียงดัง ฟังยังไงก็ไม่อ่อนโยน ฟังยังไงก็ไม่ลื่นหู เสียงดังสื่อถึงมิตรภาพยากมากค่ะ ถึงเราจะเติมคำว่าค่ะนะคะ ครับจ๊ะจ๋า ก็ไม่ได้ช่วยให้อ่อนหวานขึ้นค่ะ การใช้เสียงดังอาจจะเร้าใจดูตื่นเต้นในช่วงแรกๆเท่านั้นค่ะ แต่เรามั่นใจได้ยังไงว่าเขาเข้ามาดูช่องเรา เพราะเขาชอบฟังเสียงดังๆของเรา เขาซื้อสินค้าของเราแน่นอน เพราะเขาชอบเสียงดังๆของเรา อีกหนึ่งข้อเสียของการใช้เสียงดังเกินไปคืออะไร เราจะติดการกระแทกกระทัน ตะโกน และพูดเร็วเกินไปโดยอัตโนมัติ พูดเสียงดังพูดรัวๆติดกัน ซึ่งบางช่วงบางตอนมันมีข้อความที่น่าสนใจ ที่เราอาจจะย้ำจะกระตุ้นให้คนสนใจได้มากขึ้น เราก็พูดรัวไป และคนส่วนใหญ่มักจะไม่กลับไปดูผลงานตัวเองในการใช้เสียงพูดพากย์ การใช้เสียงพูดอัดคลิป และการพูดไลฟ์สด ถ้าไม่ย้อนกลับไปดูเราจะไม่มีวันรู้เลยว่า ระดับการใช้เสียงของเรามันดังเกินไปไหม ถ้าพบว่าเราใช้เสียงดังเกินไป จนตัวเราเองยังรู้สึกรำคาญ ลองปรับลดการใช้เสียงให้เบาลง ในระดับที่ฟังแล้วสบายหูมากขึ้น วิธีง่ายที่สุดก็คือฝึกอัดคลิปแบบนี้แหละค่ะ แล้วใช้เสียงดังระดับต่างๆกันไป เราจะทำอะไรได้บ้าง ถ้าอยากให้เสียงพูดของเราน่าสนใจมากขึ้นมากกว่าการใช้เสียงดังๆ